ฮัลโหล สวัสดีครับ ช่อง MotoGame Thai นะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลัง นัด ออกทริปนะครับ ก็คือไปเขาใหญ่นะครับ อุทยานเขาใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวไปนัดเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับ
โอ้นึกว่าจะเบี้ยว
โอ้โห เติมลมแล้ว ยางไปแล้วเหรอ
ไม่ได้เติม
เอา
ตั้งแต่ซื้อมาเติมไปรอบเดียว
เออ
ใครเขาเติมลมกัน
ฮะ
ใครเขาเติมลมกัน
เติมลมเหรอ
มีแต่รั่วแล้วก็เปลี่ยนใหม่
อืม
นี่
<laughs> ก่อนเดินทางนะครับ ก่อนที่จะไปเนี่ย เราก็ควรเช็คเติมลมอะไร เช็คสภาพรถก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมตัวพร้อมเดินทางไปนะครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเติมลมก่อน เติมลมเสร็จเรียบร้อยนะครับ
รอพี่วีระก่อน
อ่ารอพี่เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็พร้อมไปกันเลยนะครับ ทั้งหมดก็จะมีสี่คันนะครับ มีคลิกร้อยยี่สิบห้า ร้อยห้าสิบ แล้วก็จีโอโน่สองคันนะครับ
ก่อนเดินทางนะครับก็เตรียมอุปกรณ์ safety ถุงมือหมวกกันน็อกเสื้อคลุมนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือขาดไม่ได้เลยกล้องนะครับกล้องตัวนี้มันสามารถบันทึกเหตุการณ์ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ MUFU V ยี่สิบ เอส นั่นเองนะครับตัวนี้ถ่ายได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับเหมาะสำหรับออกทริปเดินทางไกลหรือว่าถ่ายเหตุการณ์ชีวิตประจำวันนะครับประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับสามารถกดที่ลิงก์ในใต้ YouTube ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเดินทางแล้วนะครับก็คอยดูนะครับว่ากล้อง MUFU ภาพเป็นยังไงนะครับโอเค
<laughs> อ๋อ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันนะครับ ก็ไปเจอปั๊มปตทอีกปั๊มหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้ก็นัดอีกคนหนึ่งนะครับ ก็เป็น อีกคนหนึ่งก็จะเป็นขี่คลิกร้อยหกสิบครับ ตอนนี้ก็คนครบแล้วนะครับ ไป ไป <laughs> ไปพร้อมเดินทางครับ เจอแล้วครับก็คลิกร้อยหกสิบ รับอีกคันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวออกทริปพร้อมกันนะครับก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคัน ยังไงต่อ
นำเลย ให้โมโตนำเลย
โอ้โห ยาวเลยเหรอ
ใช่ยิงยาวเลย ไปปั๊มบางจากไอ้ที่นั่นไอ้ปั๊มปตทอ่ะอันนั้นอ่ะ
ไอ้เส้นลาดกระบังเลยนี่นะ
นี่ไง
นี่นี่นี่เนี่ย
ใช่เนี่ยเราก็วิ่งตรงยาวไปเนี่ย
เออตามนั้นแหละ
ใช่ใช่ก็จะตรงยาวไปใช่ใช่แล้วก็คือสุดทางก็เลี้ยวซ้ายไปถนนฉลองกรุงอ่ะ
ใช่ไหม เออ
ก็ไปทางฉลองกรุงอ่ะพี่
เส้น เส้นสามศูนย์สามห้า
ใช่ฉลองกรุงก็ไม่ออกไอ้เส้นสุวินทวงศ์อ่ะ ใช่อ่ะพี่
น้ำมันพอเปล่าวะเนี่ย
เติมมาล่ะเติมก่อนเปล่า
ลดไปสองขีด
เติมไปก็ได้จะได้
เพิ่งเติมเมื่อสองวันก่อนเอง
เติมก่อนก็ได้
เออเออไปเติมก่อน
บอกว่าเต็มถังเลย เดี๋ยว
เออ เติมน้ำมันก่อน อีอีสิบครับ
สิบบาทค่ะ
ครับ มีมีครับ
เจ็ดสิบมีคน
ตอนนี้นะครับก็เติมน้ำมันเจ็ดสิบบาทนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะยิงยาวเลยนะครับก็เติมน้ำมันละ เดี๋ยว จะดูกันว่าเราเติมใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับเติมน้ำมันนะครับตอนนี้ก็เสียไปเจ็ดสิบบาทนะครับ ไป ตอนนี้ก็พัก เติมน้ำมันนะครับอ่าเติมกันเลยนะครับก็ประมาณ สี่ห้า คันนะครับแวะเติมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเตรียมตัวเข้านะครับทางเข้าหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ครับ ครับ ตอนนี้ก็เติมอีกรอบนึงนะก่อนขึ้นเขานะครับเก้าสิบบาท สะสมแต้มด้วยครับ ก็ เตรียมตัวครับก็ ไปสู่หน้าด่านนะครับ อ้าวติดกลวย ติดกลวย เอากลวยออกที กลวย
เอาเฉียงแค่ไหนอะ
ถึงหน้าทางเข้าด่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปหน้าตรงหน้าด่านก่อนนะครับ ก็ถ่ายรูปเก็บที่ระลึกไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปเสร็จเมื่อไหร่ เราก็ไปเข้าจ่ายหน้าทางเข้าหน้าด่านนะครับ เสียค่าเข้านะ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
ไม่แล้ววันนี้อากาศเป็นใจนะไม่ร้อน
ใช่ใช่เย็นๆนะบนเขาน่าจะเย็นกว่านี้อีกหน่อยนะพี่
แนวนอนแนวนอน อืม เดี๋ยวแป๊บนึง อืม ได้ยัง อืม ฮะ ค่อยๆไป
หกสิบบาท
ครับ ว่ายรถไหลรถไหล เริ่มเตรียมเศษ วับ ครับ เราไม่เท่าไหร่นู่นข้างหลัง
สบาย
ข้างหลังลั่นกว่า นี่สี่สิบสี่สิบหกสิบบาทค่าเข้า รถมอไซค์
เย็นเย็นแล้วถอดถุงมือก่อน
มอไซค์มอไซค์ยี่สิบบาทใช่ไหม
คนอ่ะสี่สิบ
คนสี่สิบ
คนเข้า
หิวข้าวแล้ว แล้วก็อิ่มหนังตาหย่อน
ไอ้โทรศัพท์ไม่ปลุกด้วยนะแฟนตื่นมายังไม่ปลุกเลยมานั่งหน้าเราเอ้าทำไมไม่ปลุกแล้ว
โทรศัพท์ไม่ปลุกนี่ผมตั้งไปเลย
ตั้งแต่ตีห้า
ผมตื่นตีสองแล้วเนี่ย ไป ขึ้นเขาครับขึ้นเขา ท่อไม่ลั่นครับ เพราะว่าท่อผ่าหมดของผมนี่เสียงประมาณเก้าสิบสามครับเดซิเบลเนาะก็ ผ่านนะครับขึ้นเขาได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะตรวจนะครับก็คือถ้าท่อมันลั่นมากจริงๆนะครับ อย่างน้อยไม่เกินเก้าสิบห้าเดซิเบลนะ แต่นี้เขาฟังจากเสียงแล้วก็ ไม่โดนนะครับ นี่ สวยเลยครับวิว เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับก็ขี่ชมวิวไปนะครับแล้วก็ ถึงที่พักนะครับก็เดี๋ยวทานข้าวนะครับโอเคเดี๋ยวไป หาอะไรกินกันก่อนนะครับไป ฝนตกแล้ว ฝนตกไปปล่อยๆแล้ว อย่างมาคุ้มอะเนี่ย ครั้งนี้คุ้มเราแค่ขี่เอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงว่า
นี่ไง
นานเหลือเกิน มือชาแล้วไง
ประมาณนี้แหละ
โอ้
จะได้อยู่ภูทับเบิก
ถึงที่พักจุดชมวิวนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีข้าวไข่เจียวขายนะครับก็มีมาม่าให้กินด้วยนะครับแล้วก็อย่างก็คือมีกาแฟด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับรับบรรยากาศจุดชมวิวนะครับก็จะมีหมอกมากมายเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
พร้อม
ดีนำไป
ไปพร้อมเดินทางนะครับก็ไปที่อื่นต่อ เนี่ยบรรยากาศสวยมากเลยครับใครมาช่วงเดือนพฤศจิกนะครับก็คือหมดหน้าฝนแล้วเงี้ย โอ้โหมีหมอกมาเลยครับเห็นปะหมอกลอยมา ไม่ใช่ควันนะครับหมอก ตอนนี้กำลังลงเขานะครับ ถ้ารถออโต้ ก็ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับคือมันไม่ได้เหมือนรถเกียร์เนาะถ้ารถเกียร์มันจะเชียงเกียร์ได้ใช่ไหมแบบเกียร์หนึ่งเกียร์สอง แต่เนี้ย มาเป็นรถออโต้ไงถ้ารถเกียร์ไม่เท่าไหร่รถออโต้ต้องเลี้ยงคันเร่งแล้วก็เบรก เลี้ยงเบรกไปเรื่อยๆครับ เวลาเนินลงอะ เลี้ยงเบรกแล้วก็ ค่อยๆกำนะครับ แต่ถ้าเบรกแบบ เบรกไม่ไหวจริงๆนะครับก็จอดแวะจุดพักได้ครับ โค้งแบบนิ่มๆ
เดี๋ยวมาดูมอไซค์ออกทริปเป็นแนวแต่งคาร์บอนนะครับ ก็คันนี้ก็จะแบบคาร์บอนเกือบทั้งคันนะครับ แล้วก็อย่างก็คือของแต่งเนี่ยก็จะเป็นจานดิสนะครับอ่าแล้วก็ปั๊มนิชินสอง pot นะครับ ปั๊มเดิมนะครับ แล้วก็ มีชุดแต่งก็คือคาร์บอนฝาครอบนะครับ แล้วก็กออากาศนะครับ แล้วก็พ่นสีแข้ง power coat นะครับ แล้วก็พับเท้าตรงนี้ด้วยนะครับ ฝาครอบคาร์บอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ของแต่งเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอง นะครับ ขาตั้งข้างนะครับ อ่า แล้วก็จะมีโช้คนะครับ นี่ โช้คแต่งนะครับ แล้วก็มือลิงแต่งด้วยนะครับ อ่ามาดูตรงนี้นะครับ นี่สติกเกอร์นะครับ อ่าสติกเกอร์แต่ง แล้วก็มี
หุ้มฟิล์มนะครับอ่าไฟเลี้ยวหรี่นะครับแต่งนี่ แล้วก็หุ้มคาร์บอนนะครับท่อก็จะเป็นผ่าหมกนะครับผ่าหมกแบบไม่ใส่ยาแก้วนะครับแล้วก็ฝาครอบท่อนะครับก็จะเป็นของ เอช ทู ซี นะครับแล้วก็ฝาครอบหม้อน้ำก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ ล้อก็จะเป็นสีม่วงนะครับ น็อตยึดท่อนะครับก็จะเป็น ไทเทนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับแล้วก็ของแต่งนะครับก็จะเป็นที่จับมือถือนะครับ อ่า แล้วก็จะมีอันนี้นะครับของแต่ง งานอลูนะครับ แล้วก็ ฝา ครอบสวิตช์นะครับเป็นไทเทนะครับอ่ามือ อาร์ ซี บี นะครับแล้วก็ ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์เรือนไม้นะครับ อ่า แล้วก็กระจกแต่งนะครับเป็นชุดแต่งของ Giorno นะครับ มาดู Giorno คันนี้นะครับ อ่าคันนี้ก็จะแต่งท่อผ่าหมกนะครับแล้วก็ใส่น็อตไทเทนะครับ อ่าคันนี้ก็แต่งเรียบๆ แล้วก็ปลอกมือก็เป็น อาร์ ซี บี นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตุ้มปลายแฮนด์ อ่าของแต่งแล้วก็ อันนี้ ฝาครอบสวิตช์นะครับก็เป็นไทเทนะครับแล้วก็มีน็อตยึด อ่าไทเทเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า คันนี้ก็จะแต่งเรียบๆง่ายๆนะครับแล้วก็มือเบรกแต่งอ่าแล้วก็จะมีขาตั้งนะครับ ขาตั้งเลสแท้นะครับอ่า แล้วก็ จะมีน็อตยึดด้วยนะครับไทเท อันนี้ด้วยนะครับรองขาตั้งนะครับอ่าตีรองขาตั้งแล้วก็สปริงแต่งนะครับ อ่าแล้วก็ขาตั้งคู่เลสนะครับ ส่วนคลิกหนึ่งร้อยห้านะครับอันนี้ก็คือเดิมๆเลยครับแล้วก็แต่งแนว ออกลุยๆนะครับก็จะเป็น ไฟสปอตไลท์นะครับนี่ สี่ดวงนะครับแล้วก็ จานดิสนะครับ อืมแล้วก็จะมี ของแต่งนะครับก็ แต่งใช้งานนะครับคันนี้เดิมๆครับ อ่าแล้วก็จะมีนาฬิกานะครับอ่าแล้วก็ ปลอกแฮนด์นุ่มๆนะครับจับถนัดมือ นี่ใส่ท่อคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยนะครับนี่ฝาครอบด้วยนะครับ อ่าคันนี้คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าประมาณนี้ อันนี้คันรถผมนะครับ คันรถผมก็ ไม่ค่อยมีอะไรครับเรียบๆง่ายๆนะครับแต่งใช้งานนะครับเดี๋ยวมาดูคันคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอ่าคันนี้ก็จะเป็นแนวคาร์บอนนะครับ เนี่ยครับอ่าฝาครอบคาร์บอนนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับนี่ คางนะครับ
แล้วก็เล่นน็อตไทเทด้วยนะครับนี่น็อตไทเทนะครับแล้วก็จานดิสหน้านะครับส่วนล้อนี่ก็จะเป็น อาร์ ซี บี นะครับเป็นของตรงรุ่นคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็มี นิชินสอง pot ด้วยนะครับนี่ นะครับ งานเวียดนามนะครับแล้วก็ จะมีของแต่งเพิ่มนะครับ อันนี้นะครับนี่ ตรง ซุ้มล้อด้านในนะครับกันดีด นะครับของแต่งเพิ่มนะครับ งานของเวียดนามนะครับแล้วก็ อันนี้ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์แต่งแล้วก็กระจกปลายแฮนด์แต่ง ตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะครับอ่า เนี่ยครับอืม ก็ อันนี้ ก็จะเป็น ของแต่งนะครับที่ห้อยของนะครับอันนี้ก็จะใช้งานง่ายนะครับอ่า แล้วก็สติกเกอร์กันรอยนะครับแปะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมียางพักเท้าแต่งนะครับนี่แล้วอันนี้ก็ของแต่งด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งเพิ่มนะครับเป็นของงานเวียดนามนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับแต่ง นี่ งานคาร์บอนนะครับแต่งเพิ่มแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นงานสี power coat นะครับฝา ขาตั้งข้างนะครับ แล้วก็ขาตั้งคู่เป็นงาน เอ่อสแตนเลสนะครับ แล้วก็น็อตไทเทนะครับนี่ น็อตไทเทแต่งนะครับแล้วก็โช้คนะครับนี่ โช้คแต่ง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ การตกนะครับก็จะเป็น งานหุ้มคาร์บอนนะครับ แล้วก็บังโคลนหลังหุ้มคาร์บอนหมดเลยนะครับคันนี้คาร์บอนเกือบทั้งคันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงสวิงอาร์มนะครับเป็นงานของเวียดนามนะครับสวิงอาร์มแต่งตรงรุ่นนะครับเป็นของคลิกร้อยหกสิบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น งาน power coat นะครับพับเท้านะครับสีดำนะครับแล้วก็จะมีน็อตแต่งนะครับนี่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น แนวคาร์บอนนี่ก็จะเป็นร้านจาก พี พี Carbon นะครับติดต่อเขาได้นะครับ แล้วก็จะมีเรือไม้แต่งนะครับเป็นเรือไม้สติกเกอร์นะครับอ่าแล้วก็จะมีฝาครอบนะครับฝาครอบแต่งของปั๊มข้างบนนะครับสองข้างอ่าแล้วก็จะมีป้าย Honda ไทเทนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าที่มาออกทริปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ นี่ไปได้ทุกคันนะครับทุกซีซีเลย
หลังจากที่เราเดินทางมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เดินทางใช้ระยะประมาณ สองร้อย กิโลกว่านะครับ ประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าจะถึงนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมกำลังเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ใช้ระยะทางประมาณ สองร้อย กิโลนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับกันเลยนะครับ
Two hours later.
ถึงปั๊มเรียบร้อยนะครับ ก็เติมน้ำมันแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนกลับบ้านก็เต็มถังเหมือนเดิมนะครับเก้าสิบบาทนะครับ ตอนที่เราเติมรอบแรกนะครับ ก็ เติมไปเจ็ดสิบรอบที่สองนะครับเก้าสิบนะครับ แล้วก็รอบต่อไปหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อ่า ร้อยสามสิบแล้วก็นี่เก้าสิบนะครับ รวมแล้วคร่าวๆนะครับสามร้อยแปดสิบอ่ะปัดเศษขึ้นนะครับตีไปสี่ร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ออกทริปนะครับ เที่ยว เขาใหญ่นะครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ก็ดูเลขกิโลก่อนนะครับ อ่าเลขกิโลเนาะที่ผมวิ่งไปนะครับ เนี่ยครับสี่ร้อยวันโลนะครับก็ประมาณนี้นะที่ผมเอ่อ รีวิวเกี่ยวกับออกทริปนะฮะก็ ไปกลับนะครับแต่ว่าเรื่องไปกลับเนี่ยผมว่ามันเร็วไปนะครับผมว่าถ้าเที่ยวค้างคืนน่าจะสนุกกว่านะครับแต่ว่าก็ โดยที่ว่าถ้างบน้อยเนี่ยก็แนะนำให้ไปเช้านะครับขี่ไปกลับเนาะนะครับแต่ถ้ามีงบนะครับก็แนะนำให้ค้างคืนนะครับมีเต็นท์ก็พกพาไปก็ดีนะครับก็ประมาณนี้ครับเป็นแนวทางนะครับออกทริปนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับก็คือขี่ ไปสูดอากาศนะครับไปเที่ยวแล้วก็กลับมานะครับขี่ไปกลับเนาะนะครับประมาณนี้ครับที่ผมเอ่อออกทริปนะครับก็ไปเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณครับที่รับชมนะที่ผมรีวิวนะครับออกทริปนะครับแล้วก็มีทั้งคลิกหนึ่งร้อยหกสิบคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มี Giorno นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ถือว่าออกทริปแล้วสบายๆเลยนะขึ้นเขาใหญ่ได้เลยนะครับชิวๆเลยนะครับก็หนึ่งร้อยสิบซีซีได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยซีซีก็ได้เหมือนกันนะครับออกทริปนะครับแต่ว่าอาจจะเคสนิดนึงนะครับในเรื่องการเดินทางอาจจะเจอลมค่อนข้างแรงนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับในการเดินทางเส้นทางเนี่ยก็ถือว่าถนนก็ย่ำแย่เหมือนกันนะครับก็ขับขี่ระมัดระวังนะครับในการเดินทางนะครับก็สำหรับคนมือใหม่นะครับแบบผมด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับที่ผมรีวิวไปขอบคุณครับที่รับชมบ๊ายบายครับขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ